สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องฮวาจื่อบุปผากลางภัย ใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ วันต่อมา เปาเซียเร่งรีบมาแจ้งนางเอกว่า ขอทานน้อยหายตัวไป นางเอกกำลังจะออกไปตามหา นึกเอะใจขึ้นมา ลองมองลงไปใต้เตียงของตัวเอง พบเด็กน้อยนอนอยู่ จึงพาตัวออกมาถามไถ่ว่าเหตุใด ต้องไปหลบใต้เตียงนางด้วย นางถามเด็กน้อยว่าต้องการตามนางใช่ไหม เด็กน้อยพยักหน้าตอบรับ นางเอกบอกเขา งั้นก็ตามเถอะ เขายิ้มออกมาด้วยความดีใจ ทั้งวันองค์ชายหกแอบตามนางเอกอย่างระมัดระวัง วันต่อมา เฒ่าแก่ไปมาหานางเอกถึงเรือน เขารู้สึกว่าการแข่งขันทำอาหารที่จัดขึ้นยังน่าตื่นเต้นไม่พอ อยากให้มีการส่งคนครัวของแต่ละฝ่าย มาประชันฝีมือกันนั่นเอง นางเอกตอบว่าได้ เพียงแต่หากต้องส่งแข่ง นางก็ต้องเลือกคนครัวหลักอยู่แล้ว ซึ่งก็คือฝูตง ต้องถามความสมัครใจอีกฝ่ายก่อน ฝูตงที่ฟังอยู่ตอบรับทันที นางต้องการแข่งขัน เพียงแต่คนที่นางอยากแข่งด้วย ก็คือเหลียงฟู่กุ้ย ซึ่งก็คือพ่อของนาง ข่าวการแข่งขันที่จะจัดขึ้น ถูกเป่าประกาศไปทั่วเมือง ยิ่งสร้างความสนใจให้กับชาวบ้าน องค์ชายหกนอนและฝันถึงเหตุการณ์เลวร้ายในวันนั้น เขาบังเอิญอยู่ในสวน เห็นคนร้ายสองคนเจรจากัน มอบเข็มพิษให้กันเพื่อทำบางอย่าง องค์ชายหกถูกคนร้ายจับได้ เขาวิ่งหนีด้วยความกลัว ในฝันเขาถูกบีบคอ ก่อนใช้ปากกัดนิ้วคนร้ายแล้วหนีออกมาจนได้ เขาขึ้นไปหลบบนรถม้าขนถ่ายมูลออกจากวัง เขาฝันปากก็พึมพำว่าอย่าฆ่าข้า เปาเซียได้ยินเสียงละเมอ นางเข้าไปดู กลับทำเด็กน้อยสะดุ้งตื่นด้วยความกลัว องค์ชายหกแอบพกมีดซ่อนไว้ใต้หมอน เขาหยิบมันขึ้นมา เหมือนจะทำร้ายเป้าเซีย เสียงตะโกนของเป้าเซียทำให้นางเอกได้ยิน เลยรีบไปดู และช่วยพูดกับองค์ชายหก จนเด็กน้อยผ่อนคลายทิ้งมีดลง ใต้ที่นอนยังมีหมั่นโถซ่อนไว้หลายลูก นางเอกถามองค์ชายหก เขากลัวหิวก็เลยซ่อนของกินไว้ใช่ไหม องค์ชายหกพยักหน้าตอบรับ นางเอกเลยสั่งให้คนไปเตรียมของมาให้เด็กน้อยกินอีก และยังบอกเด็กน้อยว่า วันนี้นางต้องไปทำงาน จะกลับมาอีกทีก็ตอนเย็น ให้เขารอนางอยู่ที่จวน แต่ใครจะคิดว่าแค่ทุกคนในเรือนเผลอ องค์ชายหกก็ออกจากเรือน วิ่งตามรถม้านางเอก ในตอนนั้น สำนักสัตดาราออกมาปฏิบัติภารกิจพอดี เป่าประกาศว่าในรถม้าของพวกเขา มีเด็กที่เขาจะนำตัวไปตรวจสอบ คนร้ายหลงกล คิดว่าในนั้นเป็นองค์ชายหก จึงวางกำลังพลโจมตีรถม้า ถูกสำนักสัตดาราฆ่าตายจนเกือบหมด เหลือเพียงคนเดียวที่หนีไปได้ รีบกลับรังโจร โดยที่ไม่รู้เลยว่าลีโหคนของพระเอกแอบตามอย่างลับๆ และคนที่สวมหน้ากากก็ไม่ใช่พระเอก แต่เป็นนักสืบเฉิน เมื่อได้ความ ลีโหนำกลับมารายงานพระเอกว่า นายของคนร้ายก็คือคนสนิทของอ๋องเชียน ซึ่งในตอนนี้อ๋องเชียนรู้ตัวแล้วว่าตัวเองถูกจับได้ เขารู้สึกกังวลมาก สั่งคนสนิทไปเตรียมกำลังพลยอดฝีมือห้าสิบนาย พร้อมทั้งอาวุธเข้าวัง เตรียมใส่ร้ายสำนักสัตดาราว่านำทหารเข้าวังโดยไม่ได้รับอนุญาต พระเอกกำลังรออ๋องเชียนอยู่พอดี เขารู้สึกว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายก็มา อ๋องเชียนรวบรวมคนเดินทางเข้าวัง ระหว่างทางมีคนมารายงานเขาว่า มีเบาะแสขององค์ชายหกแล้ว เด็กน้อยคนนั้นแอบขึ้นรถม้าสกุลฮวา อ๋องเชียนจึงสั่งคนครึ่งหนึ่งไปเรือนสกุลฮวา ค้นหาองค์ชายหกทุกซอกทุกมุม ในตอนนั้นคนทั้งเรือนบ้านนางเอกต่างอยู่ที่ภัตตาคารถังซีพอดี ขณะเดียวกันอ๋องเชียนก็มาหานางเอกที่ภัตตาคารถังซี องค์ชายหกเห็นเขา จากที่ตอนแรกจะออกไปหานางเอก เลยเลือกซุกอยู่ใต้โต๊ะกลางห้องด้วยความกลัว คนสนิทของอ๋องเชียนตามหาตัวองค์ชายหกที่เรือนไม่เจอ เขาจึงสั่งลูกน้องให้เผาเรือนสกุลฮวาซะ นางเอกอยู่รับรองอ๋องเชียน ในขณะที่การแข่งขันก็ดำเนินไป ทุกคนพากันตื่นเต้นมากกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ นางเอกชงชาให้อ๋องเชียน แต่ดูเหมือนฝีมือของนางไม่ค่อยดี เขาถึงกับสำลัก คนของเขาจะทำร้ายนางเอก พระเอกโผล่มาจับมือของคนผู้นั้นออก แสดงอย่างชัดเจนว่าใครก็ห้ามแตะต้องนางเอก อ๋องเชียนถามพระเอกว่ามาทำอะไร พระเอกตอบว่าอ๋องเชียนมาทำอะไรเขาก็มาทำสิ่งนั้นแหละ ไม่นานคนของอ๋องเชียนก็มารายงานเขาว่าไม่พบตัวองค์ชายหกที่เรือนสกุลฮวา อ๋องเชียนกัดฟันด้วยความไม่พอใจ หันไปถามนางเอก มีเรื่องหนึ่งอยากถามความเห็น เรียกนางเอกไปคุยที่อื่น พระเอกไม่ให้ไป ซ้ำยังประกาศว่านางเอกเป็นคนของเขา อยากคุยอะไรก็คุยที่นี่ อ๋องเชียนไม่พอใจแต่ทำอะไรไม่ได้ เขาตอบว่าเขาจะคุยที่นี่ก็ได้ เขาเปิดฉากถามนางเอก วันนั้นบนรถม้าของนาง มีเด็กชายอายุ แปดถึงเก้า ขวบไปด้วยใช่ไหม แล้วเด็กคนนั้นอยู่ที่ใด นางเอกตอบว่า นั่นเป็นน้องชายของนาง ไม่ใช่ใครอื่นใด อ๋องเชียนถามใหม่ หากให้คำตอบที่เขาพึงพอใจได้ เขาอาจจะยังรักษาชีวิตนางเอกได้ สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งบนห้องรับรองที่นางเอกใช้พูดคุย และด้านล่างที่ใช้แข่งขัน คนของพระเอกค่อยๆเก็บกวาดคนของอ๋องเชียนอย่างเงียบเชียบที่สุดจนหมด การแข่งขันด้านล่างดำเนินผ่านไป ผลออกมาว่า คนที่ชนะคือฝูตง อ๋องเชียนไม่ทนอีกต่อไปแล้ว เขาเรียกคนมาจัดการพระเอกกับนางเอก แต่เรียกเท่าไหร่ทหารก็ไม่ออกมา พระเอกจึงพูดขึ้นมาว่า เช่นนั้นให้เขาเรียกแทนเถอะ พระเอกเรียกคนของสำนักสัตตดาราออกมา อ๋องเชียนเห็นกระบี่ในมือพระเอก เขาเข้าใจแล้ว ที่แท้เสนาบดีสำนักสัตตดารา ก็คือพระเอก พระเอกตอบว่าใช่ เป็นเขาเอง พระเอกสั่งคนจับอ๋องเชียน ในขณะที่องค์ชายหกยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะ รับรู้ถึงสถานการณ์น่ากลัวทั้งหมด ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ ยี่สิบแปด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า